ฉะนั้นแล้วทุกคนสามารถใช้ความเรียบง่ายตรงนี้ เป็นคีย์เป็นหัวใจ ในการนำทางความสำเร็จของคุณได้ นะครับผม อีกอย่างสำคัญเลยก็คืออย่างที่บอกความสม่ำเสมอนะไม่ว่าจะ เป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ นะครับความสม่ำเสมอนะมันจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวนะครับผมเริ่มวันนี้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย นะครับผ่านไป10ปี20ปีเนี่ยคุณเก่งแน่นอน นะครับผม เอาเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วกันนะครับแต่คนเนี่ยทำน้อยมากนะครับ มีสถิติบอกว่าคนไทยของเราเนี่ยอ่านหนังสือน้อยมากนะครับคุณเป็นหนึ่งในนั้นไหมที่อ่านหนังสือน้อยมากเล่นสื่อโซเชียลติดจน ไม่อ่านหนังสือจนไม่พัฒนาตนเองหาความรู้อะนะครับผม สิ่งสำคัญเลยมันดีกว่าไหมถ้าเราแบบ ฝึกอ่านหนังสืออ่านหนังสือไปเรื่อยๆอีก10ปี20ปีคุณจะได้คลังความรู้ในการมองโลกมากขึ้น นะครับมันจะได้เขาเรียกว่าอะไร คุณจะ เก่งกว่าคนในระดับเดียวกันนะเลเวลเดียวกันหรืออายุเท่าๆกันนะคุณจะเก่งกว่าเขาอะนะครับซึ่งการอ่านหนังสือมันช่วยได้มาก การฟังก็ช่วยได้โอเคฟังก็อีกอย่างแต่ถ้าเราทั้งเก่งฟัง เก่งอ่านด้วย นะครับในเมื่อเราก็ต้องใช้คำพูดในการสื่อสารใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราพัฒนาจุดเนี้ย นะครับไปอีก10ปี20ปีเราก็จะเก่งมันมากขึ้นนะแล้วไม่ลังเลสงสัยเลยว่า ถ้าฉันอ่านหนังสือทุกวันฉันคงไม่เก่งไม่ใช่นะครับคุณอ่านหนังสือยังไงคุณก็พูดคล่องยังไงคุณก็สื่อสารเก่ง แล้วคุณเอาไอ้ข้อดีๆจากการที่คุณเก่งตรงเนี้ยนะครับจากความรู้ที่คุณมีคุณก็เอามาสอนคนที่เขากำลังจะเติบโตขึ้นมาให้เขาได้ เข้าใจ มุมมองความคิดหรือข้อคิดชีวิตหรือการใช้ชีวิตยังไงให้มันมีคุณค่าในทุกๆวันนะครับคุณก็เอาบทเรียนที่คุณได้อ่านหนังสือหรือคุณผ่านมาในแต่ละวันนะมาสอนนะครับซึ่งมันก็ดีกว่าการที่เราจากโลกไปโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างน้อยก็ขอให้ทิ้งอะไรไว้บางอย่างที่มันเป็นคุณค่าจริงๆนะที่มันทรงคุณค่าจริงๆบทเรียนที่ดีๆนะครับอันนี้จะเป็นการจากโลกโดยไม่เสียดายชาติเกิดเลยไม่เสียดายที่แบบได้เกิดมาเลยนะครับผม